ฟางได้น้องอนุบิสมาแต่น้องเจดากอนฟางไม่ได้นะคะทุกคนเนี่ยฟางกะจะไปสู้บอสหอคอยก่อนเลย หอคอยมันจะอยู่เขตของเมืองร้อนนะคะทุกคนตรงนี้ อ่ะทางเข้าหอพาราดอนไฟนิรันดร์อ้าว ฟางต้องเปลี่ยนเป็นชุดเกาะร้อนก่อนนะคะทุกคนคือตรงนี้เป็นเขตเมืองร้อนอ่าหอคอยอยู่แค่นี้นี่เอง เดี๋ยวรอบแรกฟางสู้ตายก่อนนะคะทุกคนรอบสองฟางค่อยสู้จับนะ อ่ะ ไปหอคอยพาราดอนไฟนิรันดร์ อ่ะ ไปกัน ว้าวจะเจอตัวอะไรอ่ะ โอ้โห เฟี้ยวนะเนี่ย อืม ว้าว ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ น้องอะไรวะเนี่ย น้องเอ็กโซ ว้าว โหเลือดเป็นแสน สงสัยต้องปืนจรวดแล้วไหมเนี่ย เลือดเป็นแสนเลยอ่ะ อ้าว ให้ปืนนี้ยิงไปก่อน เอ้ย ยิงอ้าว มันก็เข้าอยู่นะคะทุกคนแต่แบบ จะช้าหน่อย โอเค อ่าแต่มีน้องโซอี้คอยช่วยอยู่ โอเคสาด ไป สาดเออ ว้าว โซอี้โซเขา ยาย อืมโดนไปหน่อย เออ หัวเลือดโคตรโคตรอึดอะเป็นแสนอะแสนสามอะ โดนไฟช็อตอีก อืม ลบ เออ เย้ ไปไปไป เออ หลบกัน อืม ว้าว เย้ เออ หืมกระสุนเหลือประมาณร้อยสองนัด โอเคสัดไป ว้าว เลือดมันเยอะมากอะทุกคน คือแบบ จะไหวไหม ไม่ไหวบอกไหว เออ ว้าว เย้ไม่เควสหลบ อ่าหลบได้นะจ๊ะ บอกเลย รอบแรกฟางจะสู้ตายก่อนนะคะทุกคนรอบสองฟางจะสู้จับ เออ ไป หืม ที่ฟางใช้สุนกระสุนไรเฟิลไม่ใช่อะไรนะเพราะเสียดายกระสุนปืนยิงจรวดอ่ะแต่มันต้องใช้แล้วแหละ ขี้เกียจแล้ว ไป ไป เดี๋ยวก็ตายแล้วเว้ย ยายหลบ เดี๋ยวหาใส่กระสุนกัน อัดเข้าไป ยาย หลบหลังเสา ยาย ซัดเออ ตู้มไปเลยจ้า ว้าว น้องโซเอก็สู้ตายนะจ๊ะน้องโซเอเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวหน่อยไว้ หืมโดนเผา ยิง ว้าว เฮ้ย ซัด จัดการได้สำเร็จแล้ว ว้าว เก่งมากน้องโซยี่เดี๋ยวแม่ให้ข้าวนะ ฟังจะบอกว่าฟังจะว้าไปที่หมู่บ้านขนาดเล็กนะคะทุกคน ไปเอาเจ้าหน้าที่มาจับกุม ตัวนี้อ่ะตรงนี้เลยฟางจะเอาเจ้าหน้าที่มาจับนะคะทุกคนเราจะว้ามาที่ภูเขาหินดำ อ่ะ เราต้องจำจุด จะไปล่อเจ้าหน้าที่มาก่อนเอ้ยกระสุนไม่มี แป๊บนะ พันโน โอเค ซัดทีนึงโอเคหมายหัวแล้วไปลงล่าง โอเค โอเคเจ้าหน้าที่มาแล้วจ้า ไป มายัง อ้าวเจ้าหน้าที่หมายหัวแล้ว วิ่งค่ะ สับเลยค่ะ มาเร็ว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  เร็ว มา โอเค ไป เข้าดันเจียนไปด้วยกันเลย โอเค เราก็เอาน้องบอลมาจับได้แล้วนะคะทุกคนรอบแรกฟางสู้ตายไปแล้วรอบนี้ฟางจะสู้เป็นนะคะทุกคน ตายต้องสั่งไม่โจมตี ว้าว จะตายเอา โอเคมันยิงบอสแล้ว โจที่ยิงบอสไปหน่อยแล้วอ่ะทุกคนเลือดเขาลดไปนิดนึงแล้วอะ ฟังไม่รู้ต้องใช้บอลระดับไหนจับอะระดับนี้ ติดไป ติดไป นี่บทจะติดติดง่ายเลย ไป บทจะติดติดง่ายเลยจ้า เกิดใหม่นะคะทุกคนสายโยนาระ ฮาราคิรีตัวเองไปแล้ว